คนกลางทางครับ
โอ้โห ตกไม่หยุดไม่หย่อน
โอเค
โอ้โหลอยละ
นั่งพักกันได้ฮะ
รองเท้าหายไปไหนรองเท้า
ไม่มีที่นั่ง อีกนิดหนึ่งแม่อีกนิดเดียว ขอบคุณครับจ๋าอะไรนะ ได้เลยครับได้เลยครับ
รองเท้าหายไปไหนโอ้
ฝนตกแล้ว รอรักริมทะเลฝนจะได้หยุดไม่น่าหยุดแล้วนะบอกว่ามาขนาดนี้ฟ้าคลึ้มตั้งคลาวสีเทามองคลึ้ม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่ง
เท้าเปื่อยแล้วเท้าเปื่อยแล้ว
ด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วนลมสวนผสมมันฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสมลมทะเล ขอบคุณครับอะไรนะจูบมัดจำโอ้ไม่ได้ร้องนานแล้วเนี่ย อันละท่อนสุดท้ายพี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง น้องนวลแนบนางเฝ้าจูบสองปรางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้ พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกัน เพื่อสร้างวิมานชิมพลีที่พอ ครับขอบคุณครับแม่ รักน้องพร โอ้เนอน้องพร แต่ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม เพราะฝนมันตก พี่ต้องจำใจ <laughs> ขอบคุณครับแม่ โอเค โอ้ยตายตายตาย คนทำให้ลำลายโอ้ ไม่น้อยขอนะครับโอเคเพลงนี้โทรโข่งชัดเจนพอมาก ฝน ตกพรำพรำที่รำนารายคืนนั้นน้องจำได้ไหม น้องตกใจเสียงฟ้าร้อง น้องโผผวา ที่อาบแดงโอบกอดน้องน้องซบอกฝนตกเจอน้องรักเราสมปองชุ่มช่ำมันฝน ขอบคุณที่ยังรักกัน วันที่ได้คำตอบได้ครับนะลืมแล้วอะไรนะ
ผู้ใหญ่ไม่มาแล้วล่ะ
ขอบคุณอย่างกันยาขอบคุณ
ผู้ใหญ่ไม่มาแล้วล่ะฝนตก
อีกสักครั้งที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้ม ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ให้น้ำตา วันนี้ได้คำตอบ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ อะไร ฮะ ขอลิเกหนึ่งท่อน มอบให้น้องทิวเลยท่อนเพลงนี้ นี่ผม เมาเหล้า กินข้าว วันละนิด กินแค่ อาทิตย์ เสาร์ พอไหมอายไหมอายยังโอเคอายแล้วอายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเพลงช้าวันนี้เสนอบทเพลงไอ้หนุ่มรถไถครับ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเมืองกรุง วันเจ้าเพลินไปลืมป้า ลุง กลิ่นน้ำปรุง เสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนผา หัก อีการ้องทักพี่ก็ชักเศร้า 5 ปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านก็ห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วม หัวพี่ เอง นึกถึงตอนประกวดเลยอ่ะ ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านก็ห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมา ท่วมหัวพี่ ขอบคุณครับหนุ่มรถไถ